เช้านี้อากาศดีมากครับที่เชียงตุงครับผมมาแน่ทัวร์กินเที่ยวหนองหลายความสุขที่การเดินทางครับ เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปหาปลาครับพอดีเมื่อวานมีการพูดคุยกันกับ คนที่หาปลาริมหนองตุงครับก็คิดว่าน่าจะได้เห็นเขาหาปลาครับ เพราะว่าที่นี่ผมถามน้องว่าแตะก่อนนะเขาห้ามหาปลาไหมเขาบอกว่าแตะก่อนห้ามแต่เดี๋ยวนี้ไม่ห้ามแล้วก็ไม่มีป้ายปักไว้น่าจะหาได้อยู่ผมก็เลยอยากจะดูวิถีชีวิตคนเชียงตุงครับหาปลาในบริเวณที่โซนที่เขาน่าจะได้รับอนุญาตโดยการที่ไม่มีป้ายปักไว้นะ ก็ ผมอยากจะดูสีสันวันนี้ในช่วงเช้าก่อนที่การเดินทางทริป ท้ายๆของวันที่เดินทางมาเชียงตุงใกล้หมดแล้วนะก็อยากจะเอาบรรยากาศ แบบนี้วิถีชีวิต มาให้เพื่อนๆได้ชมครับแต่ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นมากครับขนาดแดดออกนะครับติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขในการเดินทางได้นะครับไปดีกว่าเนอะไปผมมาถึงบริเวณริมหนองตุงแล้วครับก็มาดูเขาเก็บตะคัดเลยนะเช้าๆตอนนี้อากาศดีมากครับที่นี่ตอนนี้เกือบๆ 7 โมงครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นสดใสมากครับ พี่เขาบอกว่าคนที่ผมนัดไม่มา
อืม
แต่พี่พูดไทยได้ขอดูนะพี่นะ
อืม
ปลาที่ได้คือเป็นปลานิลในนี้นะพี่นะ
อืม
โอ้นะอันนู้นเขาไปเก็บปลาหรือว่าไป
ไปเอาปลา
เมื่อวานผมนัดกับคนที่มาเมื่อเย็นว่าจะขึ้นไปหาปลาด้วย <laughs> ไม่อยู่แล้ว พลาดเลย อดเลย
อืม
ได้ดูตรงนี้ว่าจะดูเขาเก็บตะคัดสักปากหนึ่งว่าได้ปลาเยอะไหมดูตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เห็นไหม ปลาตัวขนาดประมาณ3 นิ้ว
อืม
3 นิ้วได้
นี่กำลังใหญ่มากเนี่ยไม่ใช่แค่เนี้ย2 นิ้ว
2 นิ้วไม่ใช่3 นิ้ว2 นิ้วด้วยอะโล
เดี๋ยวเนี่ยใหญ่ไอเดี๋ยวเนี่ยเขาไปเอาเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวอัน
ใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวไปลุ้น
เขาไปดักตรงกลางเลยใช่ไหม
เขาเอาเนี่ยนะใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยอันเล็กเนี่ย
นี่ตามันเล็ก
อืม
ตาใหญ่อยู่ตรงนู้น
ตาใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนู้น
นะ
ตาใหญ่เอาตาใหญ่ก็ตาใหญ่อะไรอันเล็กก็อันเล็กเนี่ย
มันก็ถือว่าตัวพอกินน่ะแต่ถ้าบ้านผมถ้าที่บ้านผมเขาบอกว่าตัวเล็กอย่างงี้นะ
อืม เออ
ก็อันนี้เก็บ3ปากอันนี้ไปวางในริมหนองตุงลองในหนองตุงเลยใช่ปะ
อืม
โอเคนะ
อันนี้ไปไว้เดี๋ยวมาว่ากันช่วงนี้
มันก็เป็นปลานิลเยอะอยู่นะ เขาไม่ว่านะพี่นะเก็บงี้ไม่ว่านะโอเคครับเดี๋ยวรอดูปากใหญ่ๆว่าจะได้ปลาเยอะไหม จริงๆอยากจะนั่งบนแพมากเลยน้ำในนี้ลึกไหมพี่
ไม่ลืม
ไม่ลึกนะ
โอ้ทีนี้ก็ลือ
ยังผมนี่ท่วมหัวไหม
ทุ่งหัว
อ๋อตรงนี้ท่วมหัวอยู่นะ
ทีนี้ไม่ท่วมเท่าไหร่อย่างนี้เนี่ย
ริมในนี้แค่คอแต่ว่าเกิดไปตรงกลางน่าจะประมาณท่วมหัวนะ พลาดเลยมาไม่ทันเขาเอา ไอเนี่ยแพไปลงกลางน้ำไม่งั้นผมคงได้ ไปดูใกล้ๆครับ
โน่ขี่นี่ไปสิ
ฮะ
นั่งนี่ไปสิ
ได้ด้วยเหรอ
เลย
มันมีกุญแจนี่พี่
ไม่ต้องกุญแจเลยเอาขาขี่เลย
<laughs> แล้วก็บังคับหมุนเอานะผมยังไม่เคยปั่นเรือปั่นเลย
เหมือนน่ะปั่นจักรยานใช่เนี่ย
แล้วก็มีเวลาเลี้ยวหัวนี้เลี้ยวยังไง
เลี้ยวเขามีเหรอ
นะ
เลี้ยว ว่ามีอย่างเนี้ย
พี่ก็บอกให้ผมขับไปเลย
กาด้านหน้ากาด้านหลังเนี่ย
อ๋อขับข้างหน้าขับข้างหลังนะไปหมุนอยู่กลางแม่น้ำกลับมาไม่ได้ไม่ต้องเลยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
เห็นที่ไรก็ผมมาอะไร
อ๋อนะ รอดูนี้ก็ได้พี่ <laughs> เสียวดูวิวสวยๆด้วย
ไป ไปถ่ายตอนนู้นก็ไล่ไปถ่ายกันจังๆก็ไล่
ตอนแรกว่าจะขึ้นแพไปไงมาไม่ทันเขาเอาแพไปนู่นไงมันจะได้อยู่บนแพเห็นจะๆเลย นะรอลุ้นครับว่าผมจะลงไปกับเรือถีบหรือว่าจะรอเขาอยู่ตรงนี้ดีครับแต่ว่าอยากเห็นใกล้ๆเลยว่าเขาได้ปลาขนาดไหนแต่ถามนิดนึงพี่ปกติปลาเนี่ยมันมีแต่ปลานิลหรือ
จริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่เอาอย่างนี้ใส่ไม่เพราะอะไรเท่าไหร่เขาบังอย่างเนี้ย
วาน
บังอย่างนี้โอ้อะไรเยอะ
คน นู้นวานหรือว่ายังไง
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อนี่จะคัดอ๋อคนเมื่อวานมาวาน
บังเอาอย่างนี้โอ้เยอะๆตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่แค่นี้ก็มีอ่ะ
นะ เขาวานเอานะ ก็ดูไว้นะเมื่อวานคนเมื่อวานเอาไปแล้ว เมื่อวานคน ที่มาเอาแห่วานเอาปลาในนี้แล้วเก็บขึ้นไปแล้วนะ ที่เหลือก็คือพี่คนนั้นเอาตะคัดมาลงนะโอ้รอลุ้นรอลุ้น เรียบร้อยครับ ผมได้เรือที่เก็บขยะเรียบร้อยครับก็เพื่อเพื่อนๆผมจะไปถ่ายคลิปเขากู้ตะคัดนะ พี่เขาใจดีมากครับบอกเอาไปเลยเรือถีบก็ได้เรือนี้ก็ได้ ก็ในฐานะนักเดินทางเป็นความสุขอยู่การเดินทางผมก็มักจะไม่พลาดกับการ ลงมาหาปลาแบบ ใกล้ชิดติดขอบ แม่น้ำอย่างนี้เลยนะ เขากู้ตะคัดแล้วครับผมจะพาไปใกล้แล้วจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะว่าปลาที่นี่เยอะไหมแล้วก็ดูบรรยากาศที่ริมหนองตุงใน ช่วงที่ผมเดินทางแบบนี้ครั้งแรกครับที่จะพายเรือแล้วมาอยู่กลางหนองตุงแบบนี้ครับเจอกันได้ครับระหว่างการเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดยอดมากนะกับการเดินทางทริปนี้นะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผมเดินทางมาจุดที่เขากำลังกู้ตะคัดในหนองตุงนะครับ พายเรือมาคนเดียวครับแล้วก็ปลาที่นี่เยอะมากครับผมเห็นปลาติดตามตะคัดเต็มเลยเน่าก็มีนะน่าจะดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นหรือเมื่อวานนี่แหละนะ โอ้โลนะอันนี้คือตาใหญ่นะไม่รู้ว่าหลุดไปแล้วหรือยังนะ น่าจะหลุดไปตอนนี้แล้วโอ้นะ ใช่ไหม ไม่เจอคนเมื่อวานนะแต่ก็เป็นโชคดีของผมที่ได้เจอคุณลุงคนนี้มากู้ตะคัดคนเมื่อวานใช้แหวานนะวันนี้เขาใช้ ไอ้นี่เขาใช้วิธีการเอาตะคัดมาลงก็ตัวก็อยู่ประมาณที่ ไม่เกินฝ่ามือครับ4 นิ้วได้นะตะคัดนี่ตาใหญ่หน่อยโอโลนะคราวนี้พายเรือไม่ถนัดแล้วเรา นะไปเกาะข้างๆแพดีกว่านะต้องใช้2 มือครับน้ำ โอ้ย นะไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีตัวช่วยนะวันนี้คนเดียวครับ โอ้นะเอาเรือเข้ามาจากท่าเห็นไหม <laughs> พายมาคนเดียวด้วยนะอ๋ออาศัยเกาะแล้วเว้ยงานนี้ นี่ครับคนเป็นนะแล้วก็จริงๆต้องเอาเรือผูกแล้วก็ไปกับเขาเลย นะนี่ครับฉลาดละเริ่มฉลาดละ ลุง ไปด้วยนะ ขึ้นนี่นะเดี๋ยวเอาเรือผูกนะ ผมเอาเรือผูกก่อนดีกว่านะ นี่เราก็หาปลาไปพร้อมเขาเลย เราผูกเรือแป๊บครับหาที่ผูกก่อนนะเว้ยเนี่ยคือง่ายสุดแล้วเดี๋ยวเขาก็ทอเนี่ยมัน เรือนี่ก็พายไม่ยากแต่ผมอยากจะดูเขาหาปลาแบบนี้โอ้ตัวใหญ่ไหม ใหญ่ตัวนี้ฝ่ามือได้อยู่ นะ เวลาได้เขาแกะปลาเลยโอ้ยนะโทษทีนะโอ้ยเกือบหลุด โอ้โหนะ เอีย ดูเขาหาปลาด้วยแล้วผมผูกเรือแป๊บนึงนะ โอ้โหเยอะเว้ย เยอะอยู่เยอะอยู่ อ่ะขึ้นด้วยนะไม่จมนะลุงนะ ไม่จมพูดไทยได้ด้วยนะ คนไรลุงโอ้ยตัวใหญ่เว้ยเฮ้ย ตัวใหญ่เลยเนี่ยนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเนี่ยเขาบอกว่าปลา
ขอดูใกล้ๆนะครับนี่คือปลาอะไรผมกำลังสงสัยอยู่ อ๋อ ปลาอะไรวะเนี่ย เรียกชื่อไม่ถูกเดี๋ยวเพื่อนบ่นอีกแต่ว่าปลานิลเยอะ
ปลาตาเหลียง
ปลาตาแดงนะปลาซักเกอร์ซักเกอร์ก็เยอะ
ก็เจอเยอะ
ปลาตาแดงก็เยอะผมนึกว่ามีแต่ปลานิลอ๋อปลาตาแดงตัวใหญ่นั่นแหละ โอ้ปลาตาแดงเยอะมากเลยโอ้ดู อ๋อนี่หมดปากแล้วเหรอ อ่ะนะเขาหมดปากแล้วเลยอีกปากหนึ่ง โอ้สุดยอดมากครับใครไปเชื่อว่าแน่ทัวร์แล้วอยู่กลางหนองตุงจนได้นะโอ้ยนะ ไม่ต้องขี่เป็ดครับนะก็พายเรือมาด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวดูวิถีชีวิตคนที่นี่ด้วยครับแล้วดูบรรยากาศเช้าๆที่ริมหนองตุงนะ สุดยอดมาก อ่ะกู้อีกหนึ่งปากครับ แล้วเรือที่ได้เอามาครับเรือขยะนะ <laughs> คือตอนนี้มีขยะจริงๆอาจจะเป็นเรือพายอยู่ในหนองตุงในธรรมดาแหละแต่ว่าสำหรับผมดูแล้วนะ เป็นตอนนี้คือเป็นเรือเก็บขยะแล้วเขาก็เอาปลาซ็อกเกอร์ไว้นะเพราะว่าปลาซ็อกเกอร์นี่จะไปกินพวกไข่ปลาที่อยู่ในหนองตุงครับแล้วก็ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นอาหารเหมือนเป็นอาหาร ปลาอะไรทุกอย่างเนี่ยผมได้กินนะพอคุ้นๆอยู่ อ่ะดูกู้ปลาต่อครับปลานิลกับปลาตาแดงของคุณลุงเขาเยอะอยู่นะครับเห็นไหม นั่งดีกว่าโอ้โหอ่ะ วันนั้นดูเขาหาปลามีปลาหมอไทยวันนี้ไม่มี ลุงมีกี่ปากเยอะไหมวางกี่ปาก เออเนี่ยวางเยอะไหมวางตะคัดไว้กี่อัน
หมดแล้ว
วางขายอ๋อหมดแล้วนะ พูดไทยได้นี่ไปทำงานที่ไทยมาบ้างป่ะ
ไป
ไปนะโอ้โหลุงพูดไทยชัดมากเลยแล้วลุงเป็นคนอะไรครับเป็นคนไตหรือคนหล่อยหรือคนอะไรครับ
คนลอย
คนหล่อยนะครับส่วนใหญ่คนหล่อยวันนั้นก็เจอคนหล่อย
ก็ใช้เขาบอกว่าพวกเจ้าเขาเนี่ย
อะไรนะครับ
เจ้าเขา
เจ้าขาว ดูปลาที่ลุงเก็บได้ไหม โอ้โหน้ำกระเด็นครับโดนกล้องแบบว่า <laughs> นะโดนกล้องไปกล้องยิ่งแย่ๆอยู่ขอเช็คนะกล้องก่อนโอเคยังอยู่ได้ครับยังอยู่กับผมอีกนานครับกล้องตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่านางเอกครับถ้าอยู่กับผมต้องอึดต้องทนต้องแข็งแรงก็ต้องดีครับทุกอย่างต้องไปพร้อมๆกันที่สำคัญ สวยทั้งรูปร่างสวยทั้งรูปทรงนะอันนี้คือพูดถึงกล้องนะไม่ได้พูดถึงเรื่องนางเอกเลยนะครับ <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะว่าปากนี้จะได้เยอะขนาดไหนผมจะลุ้นว่ามีปลาอะไรมั่ง
ตอนเช้าเอาเชียวนะ
ฮะ
ตอนเช้าอ่ะ
ตอนเช้าเอาไปเที่ยวนึงแล้ว
ไปเชียงแล้วไปขายตลาดแล้ว
อ๋อครับ
มีค่าเขาไม่มาเอา
อ๋อครับ
รับเอา
ครับ อย่างนี้เขาไม่ว่านะลุงนะ
ฮะ
อย่างนี้ไม่ว่านะ
ไม่ว่า
ไม่ว่านะ
นี่ก็เป็นของเท่าเจ็ด
อ๋อของเท่าแก่ อ๋อ
กินนิ่มเลย
อ๋อของเท่าแก่ ดูพอนะเพื่อนๆ อย่าว่าผมนะ ผมก็คุยกับลุงก็พยายามดูพันปลาเนี่ยพอไม่คุยเรื่องอื่นแล้วนะ
อ๋อ
ปลาที่นี่มีปลาอย่างอื่นนะพวกปลาช่อนปลาหมอไทยหรืออะไร
โอ้มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย โอ้นะแล้วนี่ถ้าลงไปดำได้นี่ลึกเลยแต่ว่าน้ำขุ่นไงก็ดำไม่ได้
ลำ
<laughs> ขุ่นมากโอโลนะปลาดิ้นครับ
เออ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใหญ่สุดนี่ตัวขนาดไหนที่ใหญ่ใหญ่สักถึงมีตัวถึง10 โลไหม
10 โลกว่าก็มี
โอ้ยนะมีคนพูดหลายคนแล้วว่า10 โลกว่าวันนั้นผมมาเขาก็บอกว่าตัว10 โลกว่าตัวเท่าตัวใหญ่กว่าเด็กน้อยก็มี
ปลาช่อนเกือบ20 โล
ฮะปลาช่อนนะ
เออ
โอ้โหช่อนอเมซอนหรือเปล่า แล้วเอา
ถูก
ใครไปเจอแล้วดัก
ก็เจอตะไคร้แล้วก็
เจอตะ
วันอะไรหมด
เหรออ๋อถ้าเจอตะข่ายนี่ติดเลยนะ โอ้โหช่อนเกือบตัว20 โลนี่ขนาดไหนมีอะไรแสดงว่ามีเยอะมากครับ
อืม
ดูลุงก็หาปลาไหม โอ้โหปลาดิ้นพักพักพักครับไปไกลหน่อยนะ ปกติเขาใช้แห่ก็ใช้ตะคัดลงใช่ไหม
ใช่
เขาใช้แห่ก็ใช้ตะคัดลงใช่ไหม
ใช่
อ๋อวิธีอื่นเขาใช้ไหม
ใช่
ใช้วิธีอะไรบ้างอะ
เขาใช้เหยียบมันอยู่ในน้ำนั่นน่ะ
อ๋อเหยียบในน้ำเลยแล้วก็ดำลงไป
เออ เออ
เออนะ น้ำใสๆนี่ผมลงไปแล้วนะน้ำไม่ใส น้ำอยากดูตัวแล้วประมาณสัก5 โลเงี้ยก็พอหรูแล้วสำหรับวันเนี้ย ไปปลดข้างบนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปปลดปลาข้างบนกับตรง พี่คนนั้นนะครับที่ให้ผมเอาเรือลงมาได้เห็นไหม
ตอนเที่ยงจะอีกเที่ยวนึง
อ๋อแต่ต้องลงอีกเที่ยวหนึ่งด้วย
อืม
ลงตรงไหนตอนเที่ยง
เออตอนเที่ยง
ใช้ตะคัดลงนี่นะ
เออจะไปลง
อ๋อเขาจะลงตอนเที่ยงลงใช้ตะคัดลง นะ
เที่ยง เที่ยงวันอ่ะ
เที่ยงวันแล้วเย็นมาเก็บใช่ป่ะ
เออยังไม่เก็บอีก
ก็จะดูลุงเขายกปลาขึ้นมาครับว่าจะเยอะขนาดไหนนะ คันนี้ตากี่เซนเนี่ย กี่เซนตา
ได้
ตาเนี่ยกี่เซนกี่เซนนะดูจากสายตาผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องตะคัด
ไม่ค่อยคิดว่าเอ๊ะมันเสียหมดแล้ว
อ๋อมันเสียหมดแล้ว
มันขึ้น มันนานแล้ว
ครับ
เกือบ5 เดือนกว่า
อะไรก่อนแล้ว แล้วนี่เขาจ้างเก็บยังไงนะ ลุงแล้วนี้เขาจ้างเก็บยังไงเท่าแก่เนี่ยฮะเป็นเที่ยวหรือเป็นวันหรือว่ายังไงเนี่ย
อะไร
เนี่ยเขาจ้างเก็บยังไงเนี่ยจ้างเก็บตะคัดเนี่ย
เป็นเดือนอ่ะ
เป็นเดือนอ๋อเป็นเดือน นี่ครับดูปลานะ ก็ดีนะใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะ
อยากมีทาง
ครับ
เป็นเงินเดือน
ครับ นะที่เหลือก็คือการเดินทางกลับสู่ฝั่งครับ ก็สุดยอดนักเดินทางก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ ก็ดูผมวันนี้ริมหนองตุงครับดูวิวสวยๆที่ผมกำลังหมุนให้เพื่อนดูครับนะโอ้โหสุดยอดมากนะใครจะไปเชื่อว่าวันนี้ผมมองวิวริมหนองตุงได้ทั่วเลยใช่ไหม โอเคครับ มองระหว่างนี้มองปลาด้วยนะปลาอะไรให้เต็มเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมการเดินทางของผมแล้วก็คนเชียงตุงที่เป็นมิตรนะพูดไทยได้ให้ผมได้เรียนรู้วิถีชีวิตคนที่นี่ไปด้วยที่สำคัญผมยังได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้ผมคิดว่าคนเชียงตุงอาจจะไม่เคยมาล่องอยู่กลางหนองตุงแบบผมก็ได้นะแต่ว่าผมนี่คือถ้ามีโอกาสหรือมีโชคที่ดีผมก็ไม่พลาดที่จะทำความรู้สึกและความตั้งใจให้เป็นจริงทุกครั้งที่ได้เดินทางมาที่อื่น รวมถึงที่เชียงตุงและที่นี่คือผมคิดว่า นะเหมือนอยู่ในประเทศไทยเลยแต่ว่าวิถีชีวิตเรียบง่ายกว่าแน่นอนนะ เดี๋ยวจะขอเอาเรือผูกครับแล้วก็ดูลุงเอาปลาขึ้นครับจากนั้นก็ ให้เขาปลดปลาขอบคุณคุณพี่ท่านนั้นมากครับที่อุตส่าห์ให้ผม ลงเรือมาแล้วได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามสำหรับผมเลยนะ ดูคุณลุงผูกเรือแล้วเอาปลาลงก่อนนะเดี๋ยวผมจะได้ลงมั่งนะ ลุงลงก่อนเลยเดี๋ยวผมเอาเรือผูกเองจะดูลุงยกปลา
ช่างมันเถอะมันไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเอาโลนะสุดยอด
แบบนี้ก็ได้
ขอบคุณมากครับคุณลุงนะโอ้โหสุดยอดมากคนที่นี่
เดี๋ยวถ่ายได้ไปถ่ายก็ได้
เอาไปถ่ายก็ได้นะไปเถอะไม่ไหวแล้ว
สองคนเลยก็เลย
อ๋อนะ
ถ่ายก็ได้ ถ่ายไปเลย
ครับ แน่คนที่นี่น่ารักเสมอ โอ้โหนะ นะเราดูบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งนะจริงๆผมหวังว่าผมอยากได้ดูการหาปลาในน้ำเขินนะแต่ว่านอแสงไม่ตอบรับกลับมา ผมเลยอาจจะไม่ได้ไปครับเพราะเราเจ้าถิ่นไม่ว่างนะ ก็ขออนุญาตลงเรือครับแล้วก็เรือตรงนี้ก็บอกผูกได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ คิดดูดิปลาเขายังเอาไว้ที่อีกตัวนึงเนี่ย นะฮัลโหล เก็บให้เขาหน่อยครับอุตส่าห์ให้มาดูปลาการหาปลาที่นี่
เออในช่างมันเถอะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเองอ่ะ
ครับ นี่ครับแล้วดูของครับโล เป็นไง หนึ่งปากสองปากสามปากสี่ปากห้าปากนะ อ๋อห้าปากครับเป็นไง ไซส์นี้ผมตีประมาณที่6 ขีดไม่เกิน7 ขีดน่าจะได้นะ น่าจะ6 ขีดเกือบเกือบ7 ขีดนะ ไอเรื่องน้ำหนักปลาเนี่ยคุยกับผมได้นะแต่ไอเรื่องตะคัดเนี่ยพูดกับผมลำบากนี่ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ5 ขีดนะ ชั่งได้เลยนะถ้ามีที่ชั่งนี่รับรองเป๊ะ <laughs> โอเคนะเขาเอากระป๋องมาเก็บปลาแล้ว นะ สุดยอดบรรยากาศเลยเช้าๆแล้ววิวสวยด้วยเรื่อง เมื่อวานเรามาฮอตพอตร้านนี้ไม่ได้กินแต่ว่าพี่คนนี้เขาเข้าไปร้านฮอตพอตทั้งคู่เลยน่าจะเป็น เกี่ยวกับการเอารถมาจอดมาฝากที่ร้านฮอตพอตนะถ้าเย็นมาเจอเขาอีกทีก็ดีเลยนะก็อาจจะได้คุยกับเขาต่อ นะดูเขาปลดปลาสักตัวสองตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วเพราะรอปลดทั้งหมดคงไม่ไหวแน่เลย4 นิ้วกว่า ตอนนี้2 ขีดเองเหรอ ปลานี้มันไม่หนักเท่ากับปลาเนี่ยปลาตัวใหญ่ ปลดตัวนี้ให้ดูสักตัวได้ไหมครับปลด ปลาตาแดงนะ
ไม่ได้เลย
ภาษาไทยปลาอะไรวะโทษทีครับพูดไม่พอแล้ว
เขาบอกว่าปลาน่ะนี่จะแบบเยอะเนี่ย
กลางเยอะ
เออนี่ก็กลางเยอะเนี่ย
<laughs> ปลาจีนนะ ภาษาไทยปลาจีนไหม
ไม่รู้จักเลยเขาบอกว่าปลาอะไร
ผมเหมือนว่าเหมือนปลาจีนนะ จำชื่อผิดจำชื่อถูกครับนะไม่ได้เจอบ่อยปลาแบบนี้เป็นปลาเลี้ยงนะส่วนใหญ่ผมชอบไปดูปลาธรรมชาติ โอเคนะ ก็เรียบร้อย ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะ
อ๋อขอบคุณ
ครับพี่ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ให้ยืมเรือให้ไปดูนั่นดูนี่
หลังมาก็มาอีกแล้ว
ได้โอ้ยขอบคุณมากๆเลย สุดยอดบรรยากาศกับคนที่นี่มากครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมต่อครับยังอยู่เชียงตุงนะแต่ว่าอยู่อีกน้อยน้อยวันแล้วดูว่าผมจะไปไหนต่อแต่ว่ารู้สึก ชอบมากกับบรรยากาศแบบนี้และวิถีชีวิตคนที่นี่รวมถึงเขาต้อนรับผมอย่างดีแล้วเจอกันใหม่ครับระหว่างการเดินทางกับเชียงตุงในที่นี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอโล